วิดีโอสอนภาษาอังกฤษฟรีสำหรับเรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเอง โดยเว็บไซต์เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ฟรีtonamorn.com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดบทเรียนต่างๆด้วยนะครับ
การใช้ in on at ในภาษาอังกฤษ ในภาษาอังกฤษเราสามารถใช้ in on at ได้ใน2ประเด็นหลักๆด้วยกันนะครับ คือ 1. ใช้กับสถานที่หรือตำแหน่งที่ตั้ง 2. ใช้กับวันเวลา ภาษาอังกฤษเราจะใช้ in กับสถานที่หรือตำแหน่งที่ตั้งที่มีลักษณะเป็นพื้นที่ปิดหรือพื้นที่บริเวณกว้าง ยานพาหนะขนส่งที่ไม่สามารถยืนได้ อย่างเช่นรถยนต์ และในของเหลวต่างๆ ตัวอย่างการใช้ในภาษาอังกฤษ In Bangkok. In Bangkok. In Bangkok. ในกรุงเทพ In the sea. In the sea. In the sea. ในทะเล In the park. In the park. In the park. ในสวนสาธารณะ In the woods. In the woods. In the woods. ในป่า In the glass. In the glass. In the glass. ในแก้ว In a box. In a box. In a box. ในกล่อง In my car. In my car. In my car. ในรถยนต์ของฉัน In a taxi. In a taxi. In a taxi. ในรถแท็กซี่ ตัวอย่างการใช้ in กับช่วงเวลา เดือน ปี ในภาษาอังกฤษ In August. In August. In August. ในเดือนสิงหาคม In 2022. In 2022. In 2022. ในปี 2022 In the morning. In the morning. In the morning. ในตอนเช้า In the afternoon. In the afternoon. In the afternoon. ในตอนบ่าย สำหรับตรงนี้นะครับคำว่า the เราจะออกเสียงเป็น the เนื่องจากเสียงที่ตามมานะครับ เป็นเสียงของสระที่เป็นเสียงออ่างนั่นเองครับ เราเลยเปลี่ยนจากการออกเสียงว่า the เป็น the เช่นเดียวกันกับคำถัดไปนี้นะครับ In the evening. In the evening. In the evening. ในตอนเย็น In the future. In the future. In the future. ในอนาคต ภาษาอังกฤษใช้ on สำหรับวัตถุที่อยู่บนพื้นผิวที่ไม่มีที่กำบังล้อมรอบ การบอกด้านหรือฝั่ง ยานพาหนะขนส่งที่ยืนได้ อย่างเช่น รถโดยสารประจำทาง ตัวอย่างการใช้ในภาษาอังกฤษ On a bus. On a bus. On a bus. บนรถโดยสารประจำทาง On a plane. On a plane. On a plane. บนเครื่องบิน On a train. On a train. On a train. บนรถไฟ On the left. On the left. On the left. ทางด้านซ้าย On the right. On the right. On the right. ทางด้านขวา On the floor. On the floor. On the floor. บนพื้น On the street. On the street. On the street. บนถนน On the wall. On the wall. On the wall. บนกำแพง ตัวอย่างการใช้ on กับวันในภาษาอังกฤษ On Monday. On Monday. On Monday. วันจันทร์ On Wednesday morning. On Wednesday morning. On Wednesday morning. วันพุธตอนเช้า On my birthday. On my birthday. On my birthday. ในวันเกิดของฉัน On weekends. On weekends. On weekends. ในวันสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์ On New Year's Day. On New Year's Day. On New Year's Day. ในวันขึ้นปีใหม่ ภาษาอังกฤษเมื่อใช้ at กับตำแหน่งและสถานที่ ตัวอย่างการใช้ในภาษาอังกฤษ At school. At school. At school. ที่โรงเรียน At work. At work. At work. ที่ทำงาน At home. At home. At home. ที่บ้าน At the bus stop. At the bus stop. At the bus stop. ที่ป้ายรถเมล์ ภาษาอังกฤษเมื่อใช้ at กับจุดของเวลาและช่วงเทศกาล At 5 o'clock. At 5 o'clock. At 5 o'clock. ตีห้าหรือ5โมงเย็น ในส่วนนี้ถ้าหากต้องการบอกว่าเป็นตีห้าหรือ5โมงเย็น ก็สามารถใช้ช่วงเวลาที่เรียนไปเมื่อกี้นี้นะครับ มาบอกได้เลยอย่างเช่น at 5 o'clock in the morning ก็คือตีห้านั่นเองครับ เพราะมันอยู่ในช่วงเช้า แต่ถ้าเป็นตอนเย็นก็จะเป็น at 5 o'clock in the evening เพราะว่ามันเป็นเวลา5โมงที่อยู่ในช่วงเย็น ก็คือ5โมงเย็นนะครับ At noon. At noon. At noon. ตอนเที่ยง At night. At night. At night. ตอนกลางคืน At the moment. At the moment. At the moment. ตอนเนี้ย At Christmas. At Christmas. At Christmas. ช่วงเทศกาลคริสต์มาส สังเกตไหมครับว่าก่อนหน้านี้เราเรียนไปว่า เมื่อเวลาเราบอกวัน เราจะใช้ on อย่างเช่น on New Year's Day ก็คือวันขึ้นปีใหม่ หรือถ้าเป็น on Christmas Day ก็จะเป็นวันคริสต์มาส แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ at จะหมายถึงช่วงเวลา อย่างในกรณีนี้ at Christmas หมายถึงช่วงเทศกาลคริสต์มาสทั้งเทศกาลเลยนะครับ ที่ไม่ได้มีแค่วันเดียว แต่เป็นช่วงเทศกาลที่เป็นหลาย ๆ วันติดกันช่วงนั้นที่เราพูดถึงนั่นเองครับ
ถ้าอยากพูดภาษาอังกฤษได้ดีขึ้น ต้องเข้ามาฟังบ่อยๆนะครับ และอย่าลืมกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดบทเรียนต่างๆ และสามารถเรียนภาษาอังกฤษฟรีทุกระดับที่เว็บไซต์ tonamorn.com